สวัสดีค่ะราศีกันย์ ราศีกันย์ในเดือนสิงหาคม 2567 ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 กันยาถึง 14 ตุลา ราศีกันย์ ราศีกันย์นะจ๊ะ ย้ำ ใครที่เป็นราศีกันย์หรือจะมาส่องราศีกันย์เข้ามารับชมได้ค่ะ ดวงนี้เป็นดวงแบบโดยรวมอาจไม่ตรงทุกเรื่องกับทุกท่านได้นะคะ สนใจเช็คดวงส่วนตัวก็แอดมาได้ที่ dr.MALITAROT เข้ามาสอบถามเช็คดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูกันได้ เลือกไพ่ วันนี้มาทำคลิป ที่วัดนะคะ ก็นำบรรยากาศ ช่วงเช้าอากาศสดใสอากาศดีมาฝาก ใส่หมวกใบลาน มาอ่านไพ่ให้กับท่านผู้ชม มาส่งพลังงานดีค่ะ มาส่งพลังงานดี พลังงาน ที่ทำให้มีกำลังใจ มีความสุข ในการใช้ชีวิต คนเราใช้ชีวิตมันต้องมีความสุขค่ะ ใช้ชีวิตแบบเต็มที่ เจอปัญหาก็ยังยิ้มได้ เจอปัญหาแล้วแก้ไขค่ะ การดึงดูดเอาพลังงานที่ดีนั่นหมายถึง การดึงดูดนำสิ่งดีๆ โชคลาภจะเข้ามา ค่ะ พลังงานของราศีกันย์เป็นสี่เหรียญ สี่เหรียญ เก็บเงินเก็บทองเก่ง มีทรัพย์สมบัตินะคะ ระมัดระวังในการใช้เงิน อ่ะดีนะ ระมัดระวังในการใช้เงินดี จะทำให้คุณรวยแล้วรวยอีก ใช้เงินคุ้มค่า ใช้เงินเหมาะสม Page of Cups พลังงานดีค่ะ High Priestess ชอบในเรื่องสวยๆ งามๆ ชอบในเรื่องของการทำบุญทำทาน มีคนอิจฉาด้วยราศีกันย์ อิจฉาที่เก่ง อิจฉาที่มีตังค์ นะ มีคนอิจฉาคุณ แบบไม่แสดงออก แบบเงียบๆ ดวงสุขสบาย สำหรับราศีกันย์ หรือบางคนมีคน support อยู่เงียบๆ การเงินดี แต่ไม่แสดงออก สำหรับราศีกันย์ สามไม้ สามไม้ คุณจะมีรายได้หลายทาง ทีนี้แหละ จะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ สำหรับราศีกันย์ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เป็นขุมทรัพย์เป็นเงินเป็นทองให้ค่ะ ห้าไม้โอขยันขยัน เป็นเดือนที่ขยัน พลังงาน แรง เป็นคนแรง ขยัน ช่วงนี้ไฟลุกโชน ไฟไม่มอดนะบอกก่อนราศีกันนะทำงานแบบไฟลุกโชน มี Wheel of Fortune จะบอกให้ว่าเดือนสิงหาคมนะทำบุญทำทานนะราศีกัน คุณจะได้โชคใหญ่ ดวงชะตานุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ เวลาทำบุญทำทานกรวดน้ำให้เทวดาด้วย ทำบุญให้เทวดา ทุกอย่างเลยในจักรวาลในกาแล็กซี่เนี่ยทำบุญทำทานแล้วกรวดน้ำคุณจะได้การเงินก้อนใหญ่ คุณจะได้ทรัพย์ จะมีคนนำโชคลาภมาให้ หรือมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่แบบลับๆ ประเภทถูกหวยถูกเบอร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ ดวงการเงินแบบ มั่งคั่งอ่ะ High Priestess นี่เป็นคนที่แบบกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งบางคนก็แบบหรูหราไปเลย หรือบางคนแบบใช้ชีวิตแบบสมถะไปเลย กึ่งเทพ นะ กึ่งเทพ กึ่งนักบวชอะไรอย่างเงี้ย ไพ่ใบนี้อ่ะ เหมือนคนสองบุคลิก ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนคนสองบุคลิก ประเภทแบบรักสวยรักงาม แต่แบบ ใฝ่ไปในทางธรรมะธรรมโมก็มี กึ่งกึ่งเทพ แต่ในลักษณะ ในเรื่องของการทำงาน ถ้า High Priestess ขึ้นเมื่อไหร่ จะมีคนอิจฉาคุณแบบลับๆ จะมีคนไม่ชอบเพราะคุณเก่ง หรือว่าคุณมีคนรักคุณมาก มีคนชอบคุณมาก หรือคุณเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์อย่างเงี้ย ก็จะมีคนหมั่นไส้เอาง่ายๆ <laughs> พลังงานของราศีกันก็จะประมาณนี้ มี The Emperor The Emperor เห็นไหมว่า Emperor นี่คือคุณจะได้อยู่ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ ดวงชะตานี้ผู้หลักผู้ใหญ่รักมาก ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ดวงผู้ใหญ่ให้คุณ ไม่ผู้ใหญ่กว่าแก่กว่าก็เด็กไปเลยนะ เด็กก็ให้โชคลาภนะ จะบอกให้ เดือนนี้นะ ถ้าเกิดว่า เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้เสี่ยงกับเด็ก ถ้ามีบุตร ก็เรียกว่าอภิชาตบุตรอะ Page of Wands Page of Wands มีรายได้หลายทาง เป็นคนที่มีไฟตลอดเวลา เป็นคนที่คึกคักยึกยักตลอด ไม่อยู่นิ่ง รวยแล้วก็ชอบทำงาน ราศีกัน บางคนน่ะ อยู่เฉยๆก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ แต่ก็ชอบทำงาน บอกเลยราศีกัน เดือนนี้บางคนน่ะ หาเรื่องทำงาน หาเรื่องทำงานเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่ง ถามว่าเรื่องการงานเป็นยังไง ดีค่ะ ดี ดียังไงล่ะ ก็เนี่ยมันเป็นเหรียญหมดอะได้เก็บเงินเก็บทองอะได้เก็บเงินเก็บทอง เนี่ย เงินหมดเลย โชคลาภ การเดินทางก็ดีค่ะ การเดินทางดี ราศีกันในบางท่านจะได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา เก็บเงินเก็บทอง รวยแบบเงียบๆก็มีราศีกันอะ มีเกณฑ์ได้ไปเสริมความงามด้วย ไฮพินเทสเนี่ยบางคนชอบในเรื่องของไอ้ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมการศัลยกรรม อาจจะไปผ่าตัดปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ทำจมูกทำตาอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เป็นคนชอบในเรื่องสวยๆงามๆ Knight of Swords ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนระมัดระวังในเรื่องของการทำงาน การทำงานอย่าใจร้อนอย่าวู่วามค่ะ เป็นดี คือนอกนั้นดีหมดอะราศีกันอะนอกนั้นดีหมด อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุแบบ จะได้ทะเลาะจะได้เถียงกับคนร่วมงานกับเราอะ เดี๋ยวก็จะมึนๆตึงๆกระทบกระทั่งกัน พูดจาแล้วมันไม่เข้าหูอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกใจร้อนรู้สึกอารมณ์ไม่ดีก็ นับ1 ถึง 100 <laughs> นานไปไหมนับ1 ถึง 10อะ สูดลมหายใจลึกๆ อย่าไปมีเรื่องมีราวกับใคร เก็บเงินเก็บทองของเราดีกว่า อย่าลืมว่าการทะเลาะเนี่ยบางครั้งชนะแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ ทะเลาะทำไมให้เหนื่อย ไปเก็บตังค์ให้เหนื่อยดีกว่า เก็บตังค์ให้เหนื่อยแล้วมีตังค์นะ แต่ทะเลาะให้เหนื่อยแล้วมันไม่ได้อะไร นะ เสียโฉมด้วย ทะเลาะแล้วหน้าฉันก็เสียด้วย ทะเลาะแล้วหน้าเหี่ยว พลังงานฉันฝ่อไปหมด อย่าไปมีเรื่องมีราวกับใคร Five of Swords อยากจะบอกอย่างหนึ่ง ทำงานแล้วพักผ่อนด้วย ระวังจะเจ็บป่วยจากการทำงาน เพราะเป็นคนงก ชอบเก็บเงินเก็บทอง ทำงานแบบไม่ได้พักผ่อน เดี๋ยวก็จะเป็นลมเป็นแล้งกันไป ระมัดระวังกันด้วยราศีกัน เป็นเดือนที่ผู้ใหญ่ให้โชค เด็กให้โชคนะ ดวงดี ในเรื่องของความรักไหม ในเรื่องของความรักก็ มีคนมาชอบหลายคนหรือคุยหลายคนราศีกัน ในเรื่องของความรักใครที่มีความรักดีอยู่แล้วก็ข้ามผ่านไปเลย ส่วนใครที่คุยหลายคน ก็ยังดูไปก่อน คือความรักตอนนี้เนี่ย ยังไม่สามารถที่จะเปิดได้ความรักของราศีกันในบางท่าน ยังไม่สามารถที่จะเปิดได้อาจจะด้วยที่ว่า หน้าที่การงาน หรือความห่างไกลที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยเปิดตัว ก็อาจจะคุยกันไปเรื่อยๆก่อน คุยกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ บางท่านก็ยังไม่ได้ลงเอย แต่ไม่ได้เป็นแบบในลักษณะของเจอคนที่ไม่ดีนะ คืออยากจะบอกว่า ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องแต่งงานอะ เจอคนคุยแบบ ไปเรื่อยๆก่อน เรื่อยๆแต่ดี เรื่อยๆแต่เป็นแบบเป็นกำลังใจ ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความรัก คือยังไม่ได้คิดที่จะมีแพลนในเรื่องของการแต่งงานอะไร แต่ความรักมั่นคงดี บางท่านมีคู่ดีราศีกันอ่ะบางท่านมีคู่ที่อายุมากกว่า ดวงความรักดี ดวงความรักดี ดวงความรักแบบสบายๆแบบสบายๆ ต่อให้มีคู่แข่งยังไง ต่อให้เจอใครอีกมากหน้าหลายตา ดวงความรักของคุณก็ยังจะไม่เปลี่ยนแปลง เนื้อคู่เป็นคนทำมาหากินเก่ง ไม่หวือหวาแต่ความรักมั่นคง นี่คือพลังงานของราศีกัน ดังนั้นเวลาจะคบกับใคร เวลาจะมีความรักขอให้ฉลาดในการเลือก ขอให้เป็นผู้เลือก อย่าไปเป็นตัวเลือก แล้วคุณจะได้คู่ที่เหมาะสม คุณจะมีความสุขกับชีวิตคู่ มีความสุขกับการแต่งงาน เขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี ดวงชะตาเนี่ย คนรักคู่ครองเอาอกเอาใจดี เจอสายเปย์ค่ะ ความรักของราศีกันจะเจอสายเปย์ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเจอประเภทแบบ แม่บ้านแม่เรือน จะเจอผู้หญิงที่อ่อนโยน จะเจอผู้หญิงที่เอาแต่ใจแต่รักคุณมาก แบบ รักเดียวใจเดียว แต่ค่อนข้างเอาแต่ใจสักหน่อยนะ นี่คือความรักของราศีกัน แล้วก็ในเรื่องของ สุขภาพ ระมัดระวังเรื่องของฮอร์โมนไม่สมดุล มดลูกรังไข่ ระบบขับถ่าย บางท่านนี่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี บางท่านก็รู้สึก เนี่ยมันเป็น รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของ เนี่ยสี่ดาบ ยังมีอยู่นะ ยังไม่หายนะ มีโรคภัยไข้เจ็บแฝง อ่ะ อย่างนี้เลย มีโรคภัยไข้เจ็บที่รู้ตัวว่าเป็นแต่ไม่ยอมรักษา ก็ระมัดระวังกันด้วยในเรื่องของสุขภาพ เนี่ยค่ะ คือพลังงานของราศีกันในเดือนสิงหา ขอให้ร่ำรวยนะคะ ขอให้ร่ำรวยใช้เงินแบบคุ้มค่า อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย เก็บเงินเก็บทอง เป็นเศรษฐีทุกท่าน ปังทุกท่าน มีกิจการก้าวหน้า มีกิจการหลายสาขา ในเมื่อ คุณเจอ คนที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่แล้ว ก็ขอให้ พัฒนาตนเอง ขอให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขจุดบกพร่อง เพื่อที่จะได้ มีชีวิตที่มั่นคง มีความร่ำรวย กิจการที่มั่นคงตลอดไป ขอบคุณทุกซับทุกเมนทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ